สวัสดีครับเดี๋ยวเราจะมาเปลี่ยนแบต Samsung A10 กันนะครับผมวันนี้ ตอนนี้แบตมันบวมมากเลยนะครับอันนี้ผมก็ได้ถอดฝาหลังไว้รอแล้วนะครับ วิธีถอดก็จะเหมือนกับเครื่องทั่วไปเลย ก็คือเราก็แกะแซะอย่างนี้เลยนะครับ ถอดถาดซิมบอร์ดแล้วก็เล็บกรีดเลย แล้วเล็บกรีดรอบเลยนะครับมันก็จะขึ้น จริงๆคลิปวิธีการแกะละเอียดผมได้ ทำลงไปไว้ในช่องแล้วนะครับเราก็จะเจอแบตเครื่องนี้แบตมันบวมมากเลย ดูดิ ปุ่มยังกดได้ไหมโอเค เครื่องเปิดติดด้วยเปลี่ยนละ เสียวมือเลยนะครับ ต้องรีบแกะก่อน ชึบชึบไขน็อตครบยังครบแล้ว แกะแบตออกก่อนเลยนะครับขั้นแรก คือมันมีข้อเสียนะถ้าการที่แบตบวมๆอย่างนี้แล้วเราไม่เปลี่ยนนะครับ พวกแพรนี่นะครับมันจะขาดได้มันจะเสียหาย ใช่มันจะขาด เคยเจอพวกในเครื่องของ Huawei เครื่อง vivo นะครับ ดูดิถึงขั้นเอาแพรออกแล้วแพรเด้งเลย แต่นี้ยังดีที่ว่ามันไม่น่าจะเป็นไร เราก็ใช้พลาสติกนะครับ เนี่ยหน่อย ประมาณนี้นะครับเนี่ยให้มันพอได้มีร่องที่มือเราจะดึงแบตออกได้ อย่าใช้เหล็กนะถ้าแบตบวมๆอย่างนี้อย่าใช้เหล็กนะครับ โอเคมันก็จะออกมาแล้ว ทีนี้ ที่เราไปห่างๆตัวเองนะครับผม ต่อไปก็เอาแบบไหนมา ใส่นะครับ แบบนี้ก็แล้วแต่เราจะเลือกใช้นะครับยี่ห้อไหนก็ได้ ก็มีหลายยี่ห้อนะครับ โอเค ใส่แบตเข้าไป ใส่แพร ประมาณนี้ ไขน็อตนะครับ จริงๆแล้วจะเปิด test ก่อนก็ได้นะครับ เปิดเครื่อง test เสียบสายชาร์จทิ้งไว้สัก5นาทีดูเปอร์เซ็นต์แบตนะครับ แต่นี้ผมคิดว่ามันน่าจะชัวร์อยู่เพราะว่าแบต รุ่นนี้ก็ใช้เปลี่ยนมาหลายก้อนหลายเครื่องอยู่นะครับ ไขน็อตเข้าไป นี่ ปุ๊บ โอเค บางทีน็อตมันขังไม่เข้าอย่าไปฝืนมันนะครับ ลองสลับน็อตจุดอื่นมาใส่ดู ไม่เข้า โอเค เรียบร้อยครับผม แป๊บเดียว แต่ตัวนี้เห็นปะครับ มันดันถึงขั้นตัวนี้แตกออกเลย ลองถาดซิมนะครับ มันดันแรงทีนี้ ปุ่มพวกนี้ยังกดได้ไหม ประกบฝาเข้าไปนะครับ ลองเทสเปิดเครื่องดู ติดปกตินะครับ ใส่ซิม กลับคืนนะครับ เห็นไหมครับ อันไหนพอแก้ได้ก็แก้ได้อยู่ครับ โอเค ลอง test ชาร์จแบตดู ตรวจสอบการเชื่อมต่อการชาร์จ ตรวจสอบว่าสายชาร์จเชื่อมต่ออย่างถูกต้อง อ๋อ ตอนนี้ผมชาร์จกับแท่นชาร์จนะครับ มันเลยถามอย่างนี้ ปกติถ้าเราชาร์จกับอะแดปเตอร์ทั่วไปอย่างนี้นะมันจะไม่ถามนะครับ แต่ผมมันเป็นแท่นชาร์จตัวนี้ มันก็เข้าเหมือนกันนะครับ เราก็ดูแค่เปอร์เซ็นต์แบตว่ามันเท่าไหร่กี่เปอร์เซ็นต์ ตอนนี้มัน58นะครับ ชาร์จทิ้งไว้เอาสัก 60 62 63% ก็ส่งงานได้เลยนะครับ ตัวนี้ โอเค งั้นคลิปนี้ผมจะขอปิดไปเพียงแค่นี้เลยนะครับผม เดี๋ยวไว้ต่อกันใหม่คลิปหน้านะครับ